มีความชัดเจนที่เรียกว่าอาจจะต้องตั้งใจฟังกันหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ในการแถลงของทางพรรคพลังประชารัฐที่นำโดยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณค่ะหัวหน้าพรรคยังยืนยันค่ะว่าพลเอกประวิตรนั้นยังคงเป็นหัวหน้าพรรคอยู่นะคะแต่ว่าการสู้ศึกสนามเลือกตั้ง 2569 ที่จะมาถึงนี้ค่ะในมุมของนักข่าวเองก็มีการสอบถามนะคะทางพลเอกประวิตรก็บอกค่ะแบบไม่กดไมค์ด้วยนะคุณผู้ชมบอกว่าบอกไปหมดแล้วค่ะ
ไม่ต้องพูด พูดทำไมล่ะเลขาพูดหมดแล้ว
หลังจากนั้นค่ะในช่วงหนึ่งที่แถลงข่าวเนี่ยทางพลเอกประวิตรไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อใดๆเลยนะคะจนเมื่อกระทั่งมีการสัมภาษณ์จบค่ะในระหว่างที่มีการเดินนะคะออกมาจากโต๊ะแถลงข่าวเพื่อเดินทางจะออกจากพรรคนี่แหละค่ะมีช่วงหนึ่งค่ะที่ดิฉันได้สอบถามพลเอกประวิตรนะคะว่ามีอะไรที่อยากจะฝากบอกถึงสมาชิกพรรคหรือไม่เพราะว่าพรรคพลังประชารัฐเองนั้นประกาศไว้ในวันนี้นะคะว่าจะคว้าที่นั่งเนี่ยค่ะประมาณ 50-60 ที่นั่งในการสู้ศึกสนามเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้ค่ะไปฟังเสียงคำตอบจากทางพลเอกประวิตรกันค่ะ มีอะไรอยากฝากบอกสมาชิกพรรคบ้างไหมคะ
อะไรนะ
มีอะไรอยากฝากบอกสมาชิกพรรคบ้างไหมคะ
ไม่ต้องห่วงก็ต้องสู้แหละสู้พรรคเราสู้
ค่ะ
นะ
แล้วกลุ่มมวลชนที่ให้กำลังใจอยู่จะว่ายังไงบ้างไหมคะ
โอเคจ้ะ
คุณผู้ชมตอนนี้นะคะพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณค่ะก็ตอบคำถามเราสั้นๆนะคะ และอีกหนึ่งช็อตนะคะในระหว่างที่ทางพลเอกประวิตรค่ะกำลังเดินขึ้นรถยนต์ค่ะเพื่อจะกลับออกไปจากที่ทำการพรรคนะคะสื่อก็ได้เข้าไปถามว่าพร้อมที่จะสู้ศึกเลือกตั้ง 2569 หรือไม่นะคะไปฟังเสียงคำตอบจากพลเอกประวิตรค่ะ
ลุงพร้อมสู้ศึกเลือกตั้งใช่ไหมครับพร้อมสู้ศึกเลือกตั้งใช่ไหมครับ สู้เต็มที่แน่นอนใช่ไหมครับลุง
ไม่พูดอะไรปลุกใจเลยเหรอคะ
บอกว่าพร้อมสู้ศึกเลือกตั้งแน่นอน
ระวังรถนะ